ค่ะ 5 กลุ่มที่ไม่ควรรีบไปฉีดวัคซีนป้องกัน covid -19 นะคะ ใครมีเพื่อนๆ หรือคนรู้จักที่กำลังจะไปฉีดวัคซีนนะคะ มาฟังความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้จากพี่หมอซีกันนะคะ
1 คือคนที่มีอาการแพ้รุนแรงหรืออนาไฟแล็กซิกจากการฉีดวัคซีนเข็มแรก ควรปรึกษาคุณหมอเพื่อเปลี่ยนยี่ห้อวัคซีนในเข็มที่ 2 นะครับ กลุ่มที่ 2 ถ้ามีไข้สูงยังไม่ควรรีบฉีดวัคซีนในวันนั้นนะครับ กลุ่มที่ 3 คือคนที่มีอาการป่วยวิกฤตที่ต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล กลุ่มที่ 4 คือผู้ที่รับประทานยาบีบเส้นเลือด เช่นยารักษาไมเกรนและยังไม่สามารถหยุดรับประทานยาได้ในวันที่ฉีด กลุ่มที่ 5 คือผู้ป่วย HIV ที่มีระดับ CD4 น้อยกว่า 200
ถ้าเพื่อนๆ คนไหนได้คิวฉีดวัคซีนแล้ว หลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วมีอาการผิดปกติ สามารถโหลดแอป Dr. A to Z เพื่อปรึกษาหมอจิตอาสากว่า 400 ท่านได้ฟรี ถ้าเพื่อนๆ คนไหนถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เหนียงด้วยนะคะ